สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Ruankaew Kaewunruan นักศึกษาชั้นปีที่ 3 คณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิชาชีววิทยา วันนี้จะมาทำการศึกษาสำรวจพืชที่ขาดธาตุอาหาร 3 ต้นกันค่ะ ค่ะสำหรับพืชต้นนี้นะคะ มีอาการใบเหลืองระหว่างเส้นใบ แล้วก็มีจุดที่เนื้อเยื่อตายเล็กๆ ก็เลยสันนิษฐานว่าพืชชนิดนี้ขาดแมงกานีสค่ะ ค่ะสำหรับพืชต้นนี้นะคะ มีอาการใบเหลืองแล้วก็มีเนื้อเยื่อตายตรงโดยจะเริ่มจากบริเวณของใบที่แก่ก่อนนะคะ ก็เลยสันนิษฐานว่าพืชชนิดนี้ขาดแมกนีเซียมค่ะ ค่ะสำหรับพืชต้นสุดท้ายนะคะ สังเกตระหว่างสองพุ่มนี้นะคะ จะสังเกตได้ว่าทางฝั่งนี้จะมีลักษณะใบเหลือง โดยเริ่มอาการจากใบที่แก่ก่อนนะคะ ก็เลยสังเกตว่าต้นไม้ชนิดนี้ขาดธาตุไนโตรเจนค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ พืชต้องการธาตุอาหารเพื่อใช้ในการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิต ซึ่งสามารถแบ่งธาตุอาหารออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ได้แก่ กลุ่มที่เป็นธาตุอาหารหลัก เช่น ไนโตรเจน โพแทสเซียม แล้วก็ฟอสฟอรัสค่ะ และอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มธาตุอาหารรอง เช่น แมกนีเซียม แมงกานีส แล้วก็สังกะสีค่ะ เมื่อพืชขาดธาตุอาหารบางชนิด จะแสดงอาการที่แตกต่างกันออกไป เช่น ถ้าขาดไนโตรเจน ใบจะเหลืองทั้งใบ โดยเฉพาะใบที่แก่ เพราะไนโตรเจนเป็นแร่ธาตุที่สามารถเคลื่อนที่ได้ ส่วนถ้าขาดแมกนีเซียม ใบจะเหลืองระหว่างเส้นใบ เพราะว่าคลอโรฟิลล์ในบริเวณเส้นใบ จะได้รับผลกระทบช้ากว่าคลอโรฟิลล์ที่อยู่บริเวณระหว่างเส้นใบค่ะ และถ้าพืชขาดแมงกานีส ใบอ่อนจะเหลืองระหว่างเส้นใบเช่นกัน แต่เส้นใบยังคงเขียว และมักเกิดจุดสีน้ำตาล ซึ่งเกิดจากเนื้อเยื่อที่ตายแล้วตามมาค่ะ ซึ่งอาการเหล่านี้จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อการสังเคราะห์ด้วยแสง การเจริญเติบโต และผลผลิตของพืช ดังนั้นการสังเกตอาการและปรับการให้ปุ๋ยที่เหมาะสมจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้พืชได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนและเติบโตได้อย่างแข็งแรงค่ะ